นี่คือสูตรของเฮานะคะเนาะ โอเค หอม หอม <laughs> หอมค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดอาหารเจกินกันนะคะ เพราะว่าใกล้เทศกาลอาหารเจแล้วนะคะ เฮาก็สิมาแนะนำเมนูง่ายๆเนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้ก็สิมาก้อยเห็ดนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆแนะนำมาว่า ขอนะคะ <laughs> ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดแบบว่าก้อยเห็ดลงแหน่ เพราะว่าใกล้เทศกาลกินเจกันแล้วพะนะว่านะคะ เฮาก็เลยมาคิดนะคะว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูใดที่มันแบบว่าง่ายนะคะ ก็กินแซ่บ กินอยู่ท้องนำนะคะ เฮาก็เลยเอาเมนูเห็ดมานะคะ ซึ่งเห็ดก็สิ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดสามอย่างนำกันนะคะ ก็สิมีเห็ด Close Up Mushroom เป็นเห็ดที่มาจากฟาร์มเขานะคะ เห็ดสีขาวนะคะ อันนี้เฮาโชว์เบิ่งนะคะเนาะ นี่คือเห็ดนี่นะคะ อยากบอกว่านะคะ วิธีเลือกเขานะคะ เฮาอยากรู้ว่าเห็ดนี่นะคะ สิหวานสิแซ่บบ่นะคะ มีความต่างกันนะคะ เห็ดนะ เห็ดชนิดเดียวกันแต่ต่างกัน นี่เฮาเลือกนี่ เฮาเบิ่งสองอันนี้มันต่างกันจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นะคะ สิบอกว่านี่ตัวนี้คือตัวที่แซ่บที่สุดเด้อค่ะ แล้วเก็บได้โดนพร้อม เบิ่งความหนาของเขาเด้อค่ะเด้อ นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาออกสีน้ำตาลแล้วเห็นบ่นี่นะคะ เขาบางนะคะ เขาสิมีสีออกน้ำตาลอยู่ข้างใน ถ้าเราเปิดออกนะคะ ความแซ่บเขาสิบ่ท่อดอกนี้นะคะ เนี่ยดอกนี้อวบแซ่บเด้อค่ะเด้อ ยามเราเลือกนะ เลือกเอาดอกหนาๆอวบๆนะคะ ก็บ่บานออกมาจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ นะ ก็สิแซ่บต่างกันนะคะ อันนี้นะคะ บัดนี้เราก็สิมาเอากับเชสนัทนะคะ นี่มัชรูมนะคะ เห็ดเขาเอิ้นเชสนัทเนาะค่ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าบ้านเฮามีบ่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นของอังกฤษนะคะเนาะ แล้วก็เฮาก็สิมีอีกเห็ดอย่างหนึ่ง คือสิเป็นเห็ดที่เฮาไปเก็บในป่ามานะคะ เป็นเห็ดป่าเห็ดผึ้งนะคะ โพชินีนะเขาเอิ้นนะคะ มันก็มีหลายอย่างนะคะ สิมีสองสามอย่างต่างกัน แต่ว่าเฮาสิใส่ก็คือที่เฮาไปเก็บมานะคะ อันนี้ก็สิเป็นสามเห็ดนะคะ สิมาก้อยใส่กันมื้อนี้นะคะเนาะ แล้วก็ส่วนประกอบนะคะ เฮาสิบอกไว้นะ ส่วนประกอบนะคะ ก็สิมีอันนี้พร้อมนะคะ ใส่ลงไปเนาะ ก็สิได้กินแซ่บ เพราะว่าเจนี่เขาบ่ให้เน้นแบบพวกหอม พวกอะไรที่มันเป็นมีกลิ่นแฮงๆนะคะ อย่างพวกใบหอมนะคะ ไปประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดนะคะ แล้วก็ชิมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาบ่ให้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าอาหารเจบ่ใส่น้ำปลา เฮาก็สิใส่ซอยซอสนะคะ ใส่ซอยซอสแทนนะคะ ก็สิตัวหลักสำคัญนี่อย่าลืมเด้อค่ะ ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกขั่วนะคะเนาะ นะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็เอามาลวกเนาะค่ะเนาะ
It's on the camera.
Not long. ไปนะคะเนาะ อันนี้คือผสมมาเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ก็สิมีเห็ดสามอย่างเนาะค่ะเนาะ สิมีเห็ดผึ้งค่ะ แล้วก็ close up mushroom นะคะ แล้วก็ chestnut mushroom นะคะ สามเห็ดผสมกันนะคะ นี่กันนะคะ แล้วเราก็สิมาปรุงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเครื่องปรุงเรามีช้อยบ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเจนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิใส่ได้คือพริกนะคะเนาะ พริกขั่วนะคะ ปรุงตามเฮานี่เลยนะคะเนาะ นี่ก็คือข้าวคั่วลงไปนะคะเนาะ ข้าวคั่วนี่ใส่ได้หลายนะคะ แล้วก็เฮาก็สิมีอันนี้แทนนะคะเนาะ ก็สิเป็นซอยซอสนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ซอยซอส ซอสถั่วเหลืองลงไป พอนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิตามด้วยเอาเกลือใส่เนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาเกลือใส่นะคะ เกลือที่โอเคนะคะ เกลือจักหน่อยนะคะนะ มีรสชาติอันนี้ มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไปเลยนะ เปรี้ยวหวานเอาตามที่ชอบนะคะเนาะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอคนก่อนนะคะ กับก้อย หน้าตาได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอเค เอาละนะคะ เฮาสิตามด้วยพริกหยวกนะคะเนาะ โอเค ให้เป็นสีสันแหน่จักหน่อยนะ แล้วก็ใส่แตงแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ เพื่อให้สีสันเขาน่ากินนะคะ เสริมสีสันไปนำนะคะ ผักแตงนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสูตรของเฮานะคะเนาะ โอเค หอม หอม <laughs> หอมค่ะ หอมข้าวคั่วค่ะ นะคะ แซ่บอีหลี เป็นสูตรง่ายๆค่ะ นะคะ ผู้ใดอยากไปทดลองเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ สำหรับเทศกาลเจค่ะ กินเจค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาเบิ่งหน้าตาเนาะค่ะนี่ ยามเฮากิน เฮาก็กินกับผักเนาะค่ะ สิเป็นผักกาดกะหล่ำหัวนะคะ เขาเอิ้นกะหล่ำหัวใจเนาะค่ะ ในประเทศอังกฤษมีกะหล่ำหัวใจนะคะ กะสิเป็นหมากบักแตงกวาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบักพริกหยวกเนาะค่ะ ที่เฮากินนำนะคะ อันนี้ออกมานะคะ อันนี้ออกมาสีสันกะสวยงาม <laughs> นะคะ แล้วก็รสชาตินี่ขอบอกได้เลยนะคะ ว่านี่เห็ดนะคะ เฮ็ดให้เฮาอยู่ท้องเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮาใส่เห็ดสามอย่างนะคะ ลงไปเลยนะคะ ในการประกอบนะคะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ หัวใจของก้อยเห็ดเนี่ย อยากให้มันแซ่บนะ อย่าลืมข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่วกับพริกขั่วนะคะ เฮ็ดให้หอมมากๆเลยค่ะ นี่พร้อมที่สิเสิร์ฟออกแล้วเนาะค่ะ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ